รุ่นสองแผ่นยันเหนือดวงรุ่นสองหลวงปู่ศิลาปลุกเสกเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นที่ต่อแถวกันแบบตั้งแต่ตีหนึ่งอ่ะนั่นล่ะไม่ต้องไปต่อแถวเข้าคิวลุ้นกันอยู่รอบนี้ขอท่านที่มีดวงค่ะ เราขออนุญาต เนื่องด้วยว่า ศักดิ์สิทธิ์มากๆเราขออนุญาตเป็นแบงค์
ใครเกิดวันนี้
เกิดวันนี้เหรอ
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
โอเคค่ะ วันนี้ท่านไหนที่เกิดวันนี้คะ เกิดวันนี้มีไหม เกิดวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะพศไหนก็ได้มีไหมคะ ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมอุ้ยมีเหรอ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โชว์บัตรเลย
ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมขออนุญาตโชว์บัตรด้วยนะคะยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
โชว์บัตร โชว์บัตร ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดทุกท่านค่ะ วันนี้เนี่ย
ขอดูบัตร
เฮงปังจริงๆขออนุญาต
โอ้ใช่
ดูนิดนึงนะคะ
ค่ะ